นั่งทำอะไรอยู่เจ้าชุมพล
คอยพี่ไวน่ะสิมาเล่นหมากรุกกันไหมล่ะถ้าฉันแพ้จะให้ถอนขนตาพี่แพ้น่ะจะให้อะไร
อ้าวถ้าพี่แพ้จะให้เขาทำขนมเบื้องให้กิน
อ้าวตกลงตั้ง
แล้วตั้งตัวหมักลุก ไม่สนุกกันสักวัน เจ้าชุมพลคนขยัน พอพบฉันมันก็ทา พระวายจึงเลื่อนเม็ด ด้วยที่เด็ดและชำนาญ
อย่าเพิ่งเห็นเป็นหวาน ฉันก็เดินลับหน้า
ก็ต่างล่อต่างหลอก กลับกลอกกันหลายชั้น
ที่มากินเม็ดฉัน ฉันจะต้องกินมา
ฝ่ายพระไวยย่อนคอ ไม้จะล่อน้องชาย ผลที่สุดแพ้พ่าย เพราะน้องชายเก่งกว่า ขนมเบื้องแผ่นงาม ต้องให้ตาม สัญญา
อ้าวว่ายังไงแพ้แล้วจัดแจงสั่งทำขนมเบื้องมาเสียแต่โดยดีเถอะพี่ชาย
พี่ไม่โกงหรอกนะอ้าวสร้อยฟ้าศรีมาลาทำขนมเบื้องให้เจ้าชุมพลครับที่แพ้ครับ
สร้อยฟ้าสีมาลา เอ่ยว่าเจ้าค่ะ ตั้งกระทะ ต่อไฟ อยู่ มี ซอยไข่ใส่น้ำตาลเอ่ยที่หวานมี แป้งมีเอามาปรุงเอ่ยกุ้ง ผัก ไป
นี่ค่ะขนมเบื้องของศรีมาลาน้องชุมพลดูสิรสชาติเป็นอย่างไรบ้าง
หวานมันดีแหมแซะอันงามทีเดียวฝีมือพี่ศรีมาลานี่ดีแท้ๆอ่ะแล้วของพี่สร้อยฟ้าล่ะยังไม่เสร็จหรือ